ขอเป็น FC
ขอเป็น FC ช่างออนกันงาครับ
ขอมาสัมภาษณ์หน่อย
ขอมาสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอาสัมภาษณ์เลยครับ สัมภาษณ์ตาออนว่ายังไง สัมภาษณ์ว่าตาออนเป็นคนบ้าหรือคนดีใช่ไหม เอาสัมภาษณ์ว่า
สัมภาษณ์ว่าตอนเป็นคนบ้าหรือคนดี
ทั้งสองอย่างรวมกันกลายเป็นอีโก้ ฝากอะไรถึง FC ไหม ช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรว่า
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ให้ผม
กดติดตาม
กดติดตามให้ผม FC ของท่านชื่ออะไร
ตัดผมครับตัดผม
เฟซของท่านชื่ออะไรดอชออะไร
ดอโชเด็กดมกาว
เอ้ยเขาไม่ให้ว่าอย่างนั้นผิดกฎหมาย
ตัดผมครับตัดผม
กาวแปลว่าเทนเนอร์ถือว่าไม่ใช่
ตัดผมครับตัดผม
เพราะว่าเป็นกาวทากระดาษที่เขาปิดกระดาษ
ทำไมต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม
รายงานครับผม นะครับขอโทษแทนเด็กด้วยนะครับเพราะว่ากระดาษปิดรายงานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
ขอเป็น FC
ขอเป็น FC ช่างออนกันงาครับ
เขาแล้วมันสาวไฮโซ
ขอมาสัมภาษณ์หน่อย
ขอมาสัมภาษณ์หน่อยครับ
ผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหยน
เอาสัมภาษณ์เลยครับ สัมภาษณ์ตาออนว่ายังไง สัมภาษณ์ว่าตาออนเป็นคนบ้าหรือคนดีใช่ไหม
แกนเล่นแกนละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าลูกเขาโคนตม
เอาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ว่าตอนเป็นคนบ้าหรือคนดี
ผมมาตัดผมผมคนอีสานผมคนมันบ้ามาสั
ทั้งสองอย่างรวมกันกลายเป็นอีโก้
ใจ ตัดผมครับตัดผม
ฝากอะไรถึง
ตัดผมครับตัดผม
FC ไหม ช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรว่า
ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยง
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ให้
วัว
กด
ผม
คุณแม่คงกลัวว่าจะ
ติดตาม
กดติดตามให้ผม
ไปไม่รอดผมรักมืดบอดเป็นยอดบัณฑิตมีศีลพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทอง
FC ของท่านชื่ออะไร เฟซของท่านชื่ออะไร ดอชออะไร
ดอโชเด็กดมกาว
กส
เอ้ยเขาไม่ให้ว่าอย่างนั้นผิดกฎหมาย
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
กาวแปลว่าเทนเนอร์ถือว่าไม่ใช่ เพราะว่าเป็นกาวทากระดาษที่เขาปิดกระดาษ
เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโรคใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา
รายงานครับผม นะครับขอโทษแทนเด็กด้วยนะครับ เพราะว่ากระดาษปิดรายงานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม